สวัสดีนะคะพบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ วันนี้คุณยายมาเล่นน้ำนะคะ กับนักท่องเที่ยวนะคะ ชาวต่างชาตินะคะ นี่นะคะก็ คุณยายก็ยังเป็นช้างตกงานอยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจ๋า ท่านไทยมา ก็แวะเมตตายายนวลจันทร์ช้างชราตกงานด้วยนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ โอ้โห <laughs> ไหนเนาะคุณยาย พ่อควานใส่เสื้อลูกควานใส่หมวกสีดำเสื้อลายนะคะ ฝากยายนวลด้วยนะคะ ยังเป็นช้างตกงานขายผลไม้ทุกวันเลยนะคะ นักท่องเที่ยวมาอาบน้ำนะคะ แต่แม่ควาน เพิ่งมานะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตรงอาบน้ำนะคะ นี่นะคะ โอ้คุณยายนู่นคุณยายของเรา โอ้โห <laughs> ขึ้นน้ำเพชรนะคะ นี่น้ำเพชรนะคะ <laughs> น้ำเพชรลูกของแม่ละอองดาว ก็นอจู้เกือบบัตัน นี่นะคะ โอ้โห ดูดูยายบัวลอยนะคะ ยายบัวลอย ใส่ชุดอะไรเนาะคุณยาย ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญที่แวะเมตตานะคะ มีหลายช่องอยู่นะคะ อืมท่านใดมาพบเจอก็เมตตาช้างตกงานด้วยนะคะ ตอนนี้น้ำมูลน้ำชีของเราก็แห้งนะคะ แห้งมากๆเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะ ก็ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านี่เด้อนะคะ นี่นะคะ พ่อปู่บางทะลุนะคะ ก็ขอให้ท่าน บารมีของท่านจงช่วยคุ้มครองปกปักรักษาคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะคะ วันนี้คุณยายของเรามา พานักท่องเที่ยวเล่นน้ำนะคะ นี่นะคะ เปิดหูเปิดตาดูเด้อนะคะ ใส่เสื้อลายหมวกดำนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ก็มีช่องทางขายนะคะ นี่นะคะ คุณยายก็มีหลายช่องนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ นี่นะคะ ฝากเมตตายายนวลจันทร์ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เราไปดูคุณยายกันใกล้ๆนะคะ นะแอจิวนางอ่ะ โอ้
ถึงเวลาทำงานน้องทำงานเลยครับผม
เหรอแต่เวลาเกเรคือเกเรเลยเหรอ
ครับเวลาน้องสบายก็น้องสบายเลยครับ
โยกจังเลยนะเป็น
ค่อยๆลูกค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ่ะค่อยๆรู้เรื่อง
แอน ฮะ
เต
บะทีเออ
ไอ้คือบ่คือข้างบ่
ไอเมนโบ
ตอนไหน
ฮะ
เออ
เฮ้ย ไม่เออ
ฮะ
ไปติกวยพุงพืชสนิกใส่ละ
หมวย เจียงยายพรจะเจียงยายทองคูณ ทีมเนาะเฮ้ย
ทีมงาน นี่เด้อยายบัวทองนะคะ มาแล้วไหนเนาะยาย
ไมเคิล
ยายนวลมาแล้วยายนวลนะคะ
น้ำเพชร
นี่นะคะยายนวลนะคะ
จะได้เติมยายบัวลอย
คุณพ่อคุณแม่ยายนวลนะคะฮัลโหล นี่นะคะ
อืมอืม
ยายนวลของเรานะคะ
เอ๊ะ คุณคือยายบัวลอยที่บ้านอะ
ไหนเนาะคุณยายบัวลอย <laughs> คุณยาย จ้า นี่คุณยายบัวลอย ยายบัวลอย นี่ยายนี่นี่แม่ลำไยนะคะ แม่ลำไยนะคะ อือหือ แม่ควานขออนุญาตลงไลน์นะคะกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญ ทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ